ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม FillLastShot GAMER ตอนนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า Terraria แต่เป็นเวอร์ชั่นแบบว่า tModloader ครับผม ตอนนี้คือ ผมมีคลิปหนึ่งจะมาเสนอเรื่องการฆ่า Moon lord ครับผมนะว่าฆ่ายังไงถึงจะชนะแบบโดยที่ว่าอาวุธเราแบบไม่ไม่แรงแล้วสู้มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ผมเล่นสาย melee ผมมีอาวุธชิ้นหนึ่งที่ผมเล่นแล้วผ่านไปแล้ว แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมี เทคนิคงอกอย่างหนึ่งคือ เออ สร้างเออรางรถไฟบนฟ้านี้ครับผมนะทำการแบบว่าเวลา ฆ่า Moon lord อย่างเงี้ยเราต้องเคลื่อนที่ด้วยครับผมนะถ้าไม่เกิดว่าใครที่เล่นสาย melee อันนี้จะลำบากหน่อย นะถ้าเล่นสาย melee
ไอเวอร์แก๊ส้
เฮ ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ว้า โอ้ย
โอ้
เฮ้ยเลเซอร์เช็ด
โอ้ ไม่โดน
วู้
ไม่โดน
อุ้ยหลบได้โอ้ยแต่ผมจะตายผมจะตาย
เอ่อเพียงชิวเพียงชิว
เออชิวเลย
อืมใช่ชิวชัดจัด
เฮ้ยชิวเกินไปเฮ้ย โอ้แล้วกระสุนมัน homing ด้วยเฮ้ยเลเซอร์
เย้เฮ้ยอ่าโดนโดน โดนปี้ใส่ก้อนหินขยับไม่ได้
เราต้องใช้รถไฟเพื่อเป็นการฆ่า Moon lord ถามว่ามันทำอย่างนี้ได้จริงเหรอ เดี๋ยวคลิปหลังๆเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ดูเลยว่ามันฆ่ายังไง เราจะได้รู้ว่า มันใช้ได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ จริงๆรางรถไฟอ่ะมันค่อนข้างใช้เวลาแล้ว map ที่ผมเล่นอ่ะเป็น map กว้างมากด้วย นะเนี่ย map จะกว้างมากไม่เล็กด้วยนะ นะซึ่งคนที่ทำรางรถไฟนะครับเขามีนามว่า บิ๊กฟิกครับผม <laughs> บิ๊กฟิกเรียกได้ว่า โคตรจะว่างครับผมนะเนี่ยทำรางรถไฟตั้งแต่สุดขอบ map ยันซ้ายและขวา ซึ่งผมก็ได้ฆ่าไปแล้ว แต่ว่าคลิปนี้ถือว่าเอาเทคนิคมาแชร์เลยแล้วกัน ถ้าเกิดใครที่ขยันจริงๆ แบบขยัน สร้างแบบรางรถไฟอย่างเงี้ย ซึ่งอาวุธที่ผมใช้เมื่อก่อนฆ่า ไอ้ Moon lord เนี่ยผมใช้ชิ้นนี้ครับผมนะ เนี่ยเดี๋ยวผม ใช้ดูเลย มันเป็นหอกก็ผม แต่ว่า ไอ้สายที่ผมเล่นก็คือเป็นสายเขาเรียกว่าอะไรอะ สาย melee เออ เป็นสายแบบใช้ดาบตีใกล้อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อนเผื่อมอนเข้ามา เนี่ยครับดาบไอ้ไม่ใช่ดาบดิไอ้หอกที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ damage ก็จะบอกอยู่ที่สามร้อยสิบแปดขึ้นอยู่กับชุดที่เราใส่ด้วยนะ เพราะว่าบางชุดที่ผมใส่อะมันเพิ่ม status พวก melee ด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างมันไม่ใช่แค่นั้นนะ คือเสริมเกราะให้ด้วยนะ นี่คือรูปเกราะ defense ของผมนะ เกราะหนึ่งร้ อยห้าสิบสาม นะครับ เนี่ยครับมันก็ระเบิดได้ด้วย แต่ว่าสู้กับ Moon Lord จริงๆอ่ะมันไม่ระเบิด อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใครสงสัยว่ารถไฟเนี่ยหามาจากไหน คือมันจะมีบอสอยู่สามตัวครับผมนะที่ เราจะต้องฆ่าครับผมนะแล้วเอามาประกอบ นะใช้ประมาณ สามชิ้นมั้งอย่างละชิ้น แต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกัน เอ่อของที่ summon ก็จะเป็นลูกกระตาครับผมนะเรียกได้ว่าจะระเบียบดีมาก เอ่อของ summon ที่ต้องฆ่าก็จะมี Mechanical Skull มันอ่านอย่างนี้บอกว่าเป็นแบบหัวกะโหลกครับผมนะ หัวกะโหลกสีไม่ใช่หัวกะโหลกสีเอ้ยไม่ใช่สี <laughs> ถุย เป็นหัวกะโหลกแบบว่าหุ่นยนต์ครับผมนะ มันจะยากกว่า ไอ้บอสหัวกะโหลกต้นเกมต้นแรกๆเลยมันจะยากกว่า แล้วบอสตัวที่สองเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอันนี้ Mechanical Worm เป็นไอเนี่ยเป็นหนอนแบบ เป็นหนอนหุ่นยนต์ เออ ถ้าฆ่าได้เราก็จะได้ชิ้นส่วนของ แบบว่าไว้ทำรถไฟได้ครับผม ส่วนชิ้นที่สามเหรอ เอ๊ชิ้นที่สามนี่ จำได้ว่าเป็นลูกตา อ๋อ นี่ไงไอ้ Mechanical Eye ครับผมนะ ก็คือเราต้อง เอาคือต้องบอกก่อนว่าที่บอสสามตัวที่ผมบอกมาเมื่อกี้มันใช้ได้สำหรับกลางคืนเท่านั้น กลางวันมันจะเสกไม่ได้ครับผมนะ ต้องรอเวลากลางคืน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับว่าใช้ รถไฟฆ่า Moon Lord มันจะได้ผลหรือเปล่า ถ้าได้ผลเรียกได้ว่าลองเอาไปใช้กันได้นะ เรียกว่าอันเนี้ยคิดขึ้นมาเอง ถ้าอันเนี้ยอย่าหาว่าพวกผมก๊อปเลย อันเนี้ยคิดขึ้นมาเองเลยนะครับ โดยเฉพาะ <laughs> นามว่า Big Fix ครับผมนะ อันเนี้ยเขาเป็นคนสร้างขึ้นมาเองรางรถไฟ เรียกได้ว่ามันใช้ได้ไม่กี่ตัวนะครับสำหรับบอสบางตัว แต่เนี่ยใช้ได้กับ Moon Lord ตัวเดียว เรียกได้ว่าถ้าใครสู้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใครเล่นสาย melee เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าสาย melee ต้องมีสายพวก melee แบบว่าสามารถตีไกลได้ครับผมถ้าระยะใกล้นี่มันจะลำบากเล่นมากๆเลยครับผมนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมสาธิตให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวจะไม่มีใครเชื่อพิสูจน์เลยดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงหน้าตาเวลาฆ่าเสร็จครับผมนะ ว่าของที่ได้มันจะมีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม ไป ผมบอกเลยเป็นวิธีที่ไม่มีใครใช้กัน ส่วนใหญ่นี่จุกตามตัวมันเลย แต่ปีกต้องมีปีกที่ดี ทีนี้เราอาศัยโดยใช้สัตว์เลี้ยง อ่า เตรียมรถไฟพร้อมแล้ว ต้องเป็นรถไฟแบบพิเศษด้วย เออผมว่ารอบนี้แหละ มันมาแน่ นี่ไงว่าแล้ว ไป ไปแล้ว
ยิงมืออย่างเดียว
นี่โป๊ไปเลยบอกเลย
เอ้ยทำไมมันครึ่งหลอดแล้วอะ <laughs> มีมีมีบางส่วนที่มันครึ่งหลอดแล้วโดนอะไรไป
ฮะมันเร็วจัง เออ
เนี่ย
โดนมือมั้งพี่
มือข้างไหนมือข้างขวาเหรอมือข้างซ้าย
มือ
น่าจะเป็นมือข้างข้างซ้าย
เอ่อ อ่ะฮะ เอ้ามือซ้ายมันจะแตกแล้วดิ
อ่าเออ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 
มือซ้ายมันจะแตก
ไหวแล้ววะ <laughs>
หลบเลเซอร์ได้
<laughs>
เอ้ยมือขวามันจะแตกแล้ว
ไม่ทำอะไรนั่งรถไฟแล้วก็ยิง
แผนนี้มันโคตรดีอะ เฮ้ย เลเซอร์อุ้ย
โอ้โอ้โอ้ไม่นะไม่นะไม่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 อย่า
สวยละ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยิงโอ้โหดีที่เลเซอร์ยิงมาไม่ถึง
ต้องยิงหัวใจหัวใจเปิดแล้ว
โอเค ไม่รู้มองไปเลยก่อนอะตอนนี้ โอ้ย
โอ้
โดนแล้วหนึ่งที
อยู่
เออพี่เตรียมพี่เตรียมเตรียมไปเร็ว
ดวงตาไง
ไป วู้ฮู้
เออ
เบรกนิดหน่อยก่อน ไม่งั้นมันไม่ได้
เด็กรอ
เออมันจะไปพร้อมกันอีกแล้ว
<laughs> เออมันเลือดเหลือน้อยจังวะ
ไม่ไหวแล้ว ยาหิวผมอีกสิบวิ
เลือดอีกสิบสามวิแน่
ทำไมเริ่มมาเป็นโหลดอ่ะ เฮ้ยพี่เลือดพี่ เลือดพี่รถรถวบเลยนะ
โอเค อีกสองวิสองวิสองวิ
โอเค
อยู่นะ
นี่ผมปาโดนเป้าวะเนี่ย มันต้องโดนบ้างแล้ววะ
ยิงลูกตามันนะ น่าจะเปิดตาตาเปิด
เอ้ยลูกอะ ลูกอะเอ้ยลูกตามันจะจะตายแล้วนี่ไอ้ข้างบนหน้าผากมันอะ
โอ้
โอ้ย โอ้โห
เอ้ ย
เดี๋ยวนี้มันเชิดไปทางขวาเร็วอะ มัน
แตกยังหน้าผากแตกยังวะ
โอเค
หน้าผากหน้าแตกแล้ว
ไม่รู้อะ ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
เฮ้ย
เออมันยังนี่
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย ตา ยิงอกได้แล้วตอนนี้ยิงอกได้แล้ว
เออเหลือแต่อกแล้วเหลือแต่อกแล้ว เฮ้ย ปลาปลาโดนล้วนๆอ่ะ โดนล้วนๆอ่ะบอกเลย พี่ไม่ถามเลยแล้วว่าโดนอะไรอ่ะ
โดนอะไรอ่ะ
เออโดนลมล้วนๆเลย
<laughs>
<laughs> เฮ้ย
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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ย
โอ ย แย่แล้ว เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้เชิด
ชิบหายแล้ว
ไม่นะไม่นะ
โอ้ยโดนแล้วหนึ่งดอก
ต่อไปต่อไปต่อไปมีกำลังจะเกิด
โดนแล้วหนึ่งดอก เวละเวละ ยาฮิวผมมีสี่สิบวิ โอเคมาทางนี้เลย
อ่ะไปนู่นนะ
อ่ะ โอเคยังยังไงเลือดมันก็ลดอะบอก
เรือเรือ
เฮ้ย ผมสังเกตนะมันยิ่งวับมาหาเราเลือดมันยิ่งลดอะ
ใช่
โอ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว ผมเล่นเครื่องสุดแล้วอันเนี้ย
สุดความเร็วแล้วได้แค่นี้ เร็วกว่าเร็วกว่านี้ก็ตามไม่ทันแล้ว
ทำไมมันรอบนี้มันไม่เลเซอร์เดี๋ยว
อืมมันจะเลเซอร์ก็ตามแตกไปแล้ว
ปกติมันจะเลเซอร์ได้รอบนี้มันไม่มาเออดีไหม นิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ปาไปเรื่อยๆอ่ะบอกเลย เออไป
เฮ้ย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตุยตุยแล้วมัน้ตุยแล้ว
เฮ้ยมันตายแล วเย้ มันตายแล้ว
รอเด็กรอเก็บของรอเก็บของ
มันตายแล้วเย้
เอาของอยู่นี่
ในที่สุด ก็ได้ของสักที เปิดกล่องแป๊บ ว่ามันไม่ drop ปืนอ่ะโธ
โอ้โห
่ เป็นไงบ้างครับทุกคนเนี่ยแหละข้อดีของมันคือรถไฟอ่ะมันจะสามารถยิงได้และมันจะวิ่งเร็วกว่ารถไฟอื่นๆด้วยนะ เนี่ยมันมีข้อดีของมันคือรถไฟมันเร็วกว่าปกติ พวกแบบว่ารถไฟที่เราได้มาต้นเกมอ่ะไม่ว่าจะรถไฟแบบไม้แบบ skin ผึ้งแบบ skin อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเอามาสร้างเองแบบฆ่าบอสสามตัวที่ผมบอกไปต้นคลิปได้แล้วว่ามันจะเร็วมากๆครับผมนะปกติรถไฟปกติจะไม่มีแสงอะไรอย่างงี้นะแต่นี่มีและสามารถยิงพวกมอนข้างหน้าได้ด้วยนะ อ่านี่แหละคือข้อดีของมันแต่ว่า บอสมันใช้ได้กับบางตัวนะพวกบอสที่แบบเราจะฆ่ามันได้แต่ว่า Moon Lord เนี่ยเรียกได้ว่า ใช้ได้แน่นอนและอีกอย่างก็คือตัวละครอ่ะถ้าจะให้ดีก็คือควรมีเกราะเยอะๆจะดีกว่าพวกผมนะถ้า ใครใครที่เล่นตัวบางๆผมบอกเลยมันจะอยู่ยากมากๆและเลเซอร์ของไอ้ Moon Lord เนี่ย damage ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะเบานะมันแรงจริงๆครับผมนะคือถ้า โดนสองสามทีคือตายได้เลยนะ เอาเป็นว่าก็มีแค่นี้แล้วกันครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับถ้าอยากเห็นผมเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะได้เล่น นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ